สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น้ำนิชนันท์ วังคหาส อดีตผู้สมัครสสพรรคประชาชน โพสต์การเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของพลทหารนายหนึ่ง หลังถูกสั่งขังเรือนจำเพราะลากลับบ้านเกินกำหนด แต่กลับเจอเรื่องพิศวงตอนเผา สงสัยหนักเข้ามาอยู่ได้ยังไง น้ำนิชนันท์ระบุว่า พิกัดทบกรมปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธี ปราจีนบุรี พลทหารเพชรรัตน์กำลังยิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด ถูกทำโทษเพราะลากลับบ้านเกินกำหนด ถูกสั่งขังที่เรือนจำมณฑลฐานบกที่ สิบสอง จำนวน สิบห้า วัน เสียชีวิตวันที่ สิบ ในเรือนจำ เกิดอาการล้มลงชักเกร็งและหมดสติ เพื่อนผู้ต้องขังปฐมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ คุณหมอแจ้งว่าคนไข้ไม่มีชีพจรแล้ว อัยการเลยส่งผ่าศพชันสูตรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แพทย์แจ้งว่ากล้ามเนื้อหัวใจโตผิดปกติแบบคลั่งเลือด ข้อสังเกตและข้อสงสัยของญาติ มุมกล้องตรงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นแต่คนวิ่งเข้าช่วยเหลือ ผู้ต้องขังที่ถูกเรียกสอบ สองในเก้า ให้การไม่สอดคล้องกัน และวิธีทำ ซี พี อาร์ ไม่ถูกต้อง หลังเหตุการณ์นิ่งลงมีการเคาะระฆังส่งสัญญาณให้ผู้คุมเข้ามานำตัวส่งโรงพยาบาล ถึงโรงพยาบาลหมอบอกเสียชีวิตแล้ว อัยการถามเสียชีวิตตอนไหน ไม่มีใครตอบ ให้ญาติออกไปคุยอีกห้องแล้วกลับมาห้องเดิมมีการทำอะไรกับศพ ก่อนเผาศพ สัปเหร่อเคลียร์ร่างกาย ใช้ไม้เคาะเหมือนมีอะไรอุดอยู่ด้านในแข็งๆในปาก แต่สัปเหร่อไม่ได้ล้างค้าง อ้าปากดู สัปเหร่อได้แต่สงสัย หลังเผาศพตรงกระดูกเจอช้อนสั้น ปนอยู่กับกระดูก กำลังหาทางตรวจส่ง ดี เอ็น เอ ที่ช้อน ญาติไม่อยากให้ผ่านร้อยเวร ญาติกังวลไม่มั่นใจผลการตรวจ ใครพอแนะนำสถานที่ช่วยแจ้งมาด้วย ใบเอ็กซเรย์ไม่มีให้ดูว่ามีอะไรในร่างกายไหมบอกแค่ผลชันสูตร การพูดคุยในไลน์กลุ่มทหารบอกว่ามีการซ้อมหมู่จึงทำให้เสียชีวิตเพราะที่เรือนจำแห่งนี้ ใบประวัติการรักษาจนป่านนี้ยังไม่ได้จากโรงพยาบาล ญาติติดต่อเจ้าหน้าที่แจ้งว่าผอ.ยังไม่เซ็นต้องตั้งคณะกรรมการก่อนช่วยกำหนดวันมาด้วย ขอให้กองทัพบกชี้แจงข้อกังขาและทำความจริงให้ปรากฏ ขอให้สื่อช่วยเกาะติดตามเคสนี้ช่วยครอบครัวพลทหารเพชรรัตน์กำลังยิ่งด้วย ญาติอนุญาตให้โพสต์รูปออกสื่อเปิดหน้าและเปิดเผยเอกสารของพลทหารเพชรรัตน์กำลังยิ่งได้